จะรีวิวนิยายเรื่องนี้อย่างไรดี นี่เป็นคำถามแรกที่เกิดขึ้นในหัว หลังจากที่ PrengPran ได้อ่านนิยายเรื่องนี้จบค่ะ มันค้างในอารมณ์และไม่แน่ใจว่าจะกลั่นความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลออกมาเป็นตัวอักษรได้อย่างไร ในใจลึกๆกลัวว่าต่อให้รีวิวยังไง ก็คงรีวิวได้ไม่ดีเท่ากับให้เพื่อนๆได้ลองอ่านนิยายเรื่องนี้ด้วยตนเองสักตั้งค่ะ สำหรับ PrengPran แล้ว นิยายเรื่องนี้เป็นบทพิสูจน์ความตั้งใจของนักเขียนนิยายนามปากกาโสมสิริอย่างแท้จริงค่ะ ใช่แล้วค่ะ PrengPran กำลังพูดถึงนิยายเรื่องดั่งเดือนค้างฟ้า นิยายที่อบอวลด้วยอารมณ์ ความรัก และความงามของภาษา และเป็นนิยายที่สอนให้ PrengPran รู้ว่า ความรู้สึกที่เมื่อความรักไม่อาจเรียกคืน แต่หัวใจกลับไม่เคยลืม มันเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ของ PrengPran Channel ที่จะแบ่งปันหนังสือและเรื่องราวดีๆ ให้กับคุณค่ะ
คำเตือน นิยายเรื่องนี้อาจไม่เหมาะกับผู้ที่อยู่ในช่วงอ่อนไหวทางอารมณ์นะคะ เนื่องจากเนื้อเรื่องในบางจุดอาจมีความบีบคั้นทางอารมณ์สูง ซึ่งอาจกระทบใจผู้อ่านได้ค่ะ เรื่องย่อปกหลัง เมื่อเดือนค้างฟ้าแห่งวงการบันเทิงไทย ถูกปล่อยข่าวถึงรักที่มิอาจเปิดเผย จันทร์ที่เคยเจิดจรัสฉายแสง ความสว่างไสวนั้นจึงมืดดับลง ผกาย นักแสดงอิสระ มีฝันไขว่คว้ารางวัลวิมานดาว บังเอิญได้ชมภาพยนตร์ในตำนาน จากคำชวนของเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออย่างภูเมฆ หนังเรื่องผาดพบเมื่อพบเจอ นำแสดงโดยเดือน ดรัณภพ ดลประสบแพร้ว เจ้าของฉายาเดือนค้างฟ้า ผู้ตัดสินใจปลิดชีวิตในวัย 25 จวบจนถึงตอนนี้ก็นับเป็นเวลา 40 ปีแล้ว ที่เรื่องราวของเขาถูกสลักไว้เป็นอนุสรณ์แห่งวงการบันเทิงไทย แม้ผกายจะรู้จักเพียงผ่านหน้าจอ แต่ความรู้สึกบางอย่างกลับถูกปลุกขึ้นมาอย่างไม่อาจอธิบายได้อย่างชัดเจน จากนั้นก็มีเหตุการณ์ย้อนเวลาเข้ามา ปมอดีตของเดือนค้างฟ้า ความทรงจำ ความสัมพันธ์ และผลพวงของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของเขาก็เปิดเผยขึ้น ตัวเรื่องจึงมีทั้งความหวาน ความไร้เดียงสา ความเศร้า และความลี้ลับของเวลาเข้าด้วยกัน ตัวละครหลัก สำหรับตัวละครหลักในเรื่องนี้จะขอพูดถึง3ตัวละคร คือผกาย เดือน และภูเมฆค่ะ หากไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะ เพราะเขาทั้ง3คนเป็นตัวละครที่ทำให้เกิดเรื่องราวที่ดำเนินไปในนิยายเรื่องนี้ค่ะ คนแรก ผกาย ตัวแทนของปัจจุบันที่เฝ้ามองอดีต ผกายคือคนที่หลงทางในเวลาโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาเป็นนักแสดงหนุ่มในยุคปัจจุบันที่บังเอิญได้ดูหนังเก่าของเดือนดรัณภพ แล้วรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดอย่างประหลาด เหมือนเคยรู้จักทั้งที่ไม่เคยพบกันจริงๆ ภาพยนตร์หนึ่งเรื่องจึงกลายเป็นประตูเปิดสู่ความรู้สึกที่ไม่เคยจาง แม้เวลาจะผ่านไปกว่าเกือบครึ่งศตวรรษ สิ่งที่สมสิริทำได้ดีก็คือการเขียนความผูกพันที่ไม่มีคำอธิบาย ทำให้เรารู้สึกถึงความโหยหาของผกายได้ แม้เขาจะไม่ได้พูดตรงๆ อีกทั้งความสัมพันธ์ของเขากับภูเมฆที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ยก็เต็มไปด้วยความซับซ้อน ระหว่างความผูกพัน ความรู้สึกผิด แล้วก็การพยายามเข้าใจหัวใจตนเอง ก็นับได้ว่าผกายเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีมิติแล้วก็มีเสน่ห์มากๆในนิยายเรื่องนี้ค่ะ ตัวละครที่2ค่ะ เดือนดรัณภพดลประสบแพ้ว อดีตที่ไม่เคยตาย เดือนค้างฟ้านะคะ เป็นนักแสดงที่โด่งดังในยุคประมาณปี 2520 ต้นๆค่ะ รูปลักษณ์สง่างามและชีวิตที่จบลงก่อนเวลา ทำให้เขากลายเป็นตำนาน แต่ในเรื่องนี้สมสิริไม่ได้เขียนให้เดือนเป็นเพียงภาพจำของดาราเก่า เธอทำให้เขามีชีวิต มีความฝัน แล้วก็มีความเหงา และเราจะรู้จักเขาดีขึ้นจากการพบกันของผกายและเดือนค่ะ อันที่จริงเดือนเนี่ยก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ทว่ากลับเป็นคนที่ต้องแบกรับทั้งชื่อเสียง ความคาดหวัง แล้วก็ความลับในใจ ถ้าจะให้ถามว่าตัวละครไหนน่าสงสารที่สุดแล้วในนิยายเรื่องนี้ PrengPran ก็สามารถตอบได้ทันทีโดยไม่คิดเลยค่ะ ว่าเป็นเดือน ความน่าสงสารของเดือนก็คือการที่เขาเนี่ยยึดผกายเป็นทุกอย่างของชีวิต มันเป็นความรักที่ยึดติดมากๆ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อให้เกิดโศกนาฏกรรม PrengPran จึงรู้สึกว่าเดือนน่าสงสารค่ะ เพราะเขามอบความรักให้กับทุกคน แต่ว่าเขาไม่เคยได้รับคำว่ารักตอบแม้ว่าจะเป็นในช่วงห้วงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตค่ะ แต่ว่าในอีกมุมนึงเนี่ย เขาก็เป็นสัญลักษณ์ของความงดงามที่ไม่อาจคงอยู่ได้ตลอดไป ดังนั้นการที่ผกายจะรู้สึกเชื่อมโยงกับเดือนก็จะ ดังนั้นการที่ผกายจะรู้สึกเชื่อมโยงกับเดือน มันก็เป็นการสะท้อนว่าบางสิ่งในตัวเราอาจจะยังไม่เสร็จสิ้นและต้องไปค้นหาคำตอบค่ะ ตัวละครสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ก็คือภูเมฆคนที่รักโดยไม่หวังผลตอบแทน ภูเมฆเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของความรักที่อยู่ในเงานะคะ เขารักพกายอยู่เคียงข้างพกายโดยไม่หวังว่าจะได้อะไรตอบแทน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ พกายเลือกที่จะกลับมาหาทั้งกายและใจ จุดเด่นของเรื่องนี้นะคะ สำหรับจุดเด่นของเรื่องนี้เนี่ย อันดับแรกที่ PrengPran จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เรื่องของบรรยากาศพีเรียด บวกกับเรื่องของการย้อนเวลาค่ะ นิยายเรื่องนี้ค่ะใช้เวลาเป็นทั้งกำแพงแล้วก็สะพานของความสัมพันธ์ของตัวละครในเรื่อง การย้อนเวลากลับไปของพกายนั้นถือได้ว่าเป็นบทเรียนด่านสำคัญที่ต้องกลับไปเพื่อเรียนรู้มิใช่เพื่อแก้ไข และนั่นเป็นสิ่งที่ PrengPran ชอบมากค่ะ เพราะมันเหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงที่เราไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตได้ แต่ที่เราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือปัจจุบันและอนาคตค่ะ นอกจากนี้การบรรยายภาพในสมัยยุค 2,500 ต้นๆเนี่ย ก็ทำให้ผู้อ่านรู้สึกถึงกลิ่นอายของยุคสมัย ไม่ว่าจะเป็นแนวการพูด เครื่องแต่งกาย เพลง ภาพยนตร์ รถยนต์ ซึ่งเป็นจุดที่ PrengPran มองว่าผู้เขียนทำการบ้านมาได้เป็นอย่างดีค่ะ จุดเด่นที่ 2 เรื่องของความรักที่ไม่ขึ้นกับเพศหรือเวลา ในนิยายวายหลายเรื่องนะคะ ความรักชายๆเนี่ยมักจะถูกทำให้เป็นประเด็น และในเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นเช่นกันค่ะ แต่ประเด็นมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากพฤติกรรมของตัวละคร แต่เกิดจากการตีกรอบของสังคมในยุคสมัยนั้น ที่ความรักในเพศเดียวกันไม่เป็นที่ยอมรับค่ะ ซึ่งก็สะท้อนออกมาผ่านตัวละครของเดือนได้อย่างชัดเจน ในส่วนของความรักของพกายกับเดือน หรือว่าแม้แต่ของภูเมฆกับพกายนะคะ ทั้งคู่มันคือความรู้สึกที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องการคำนิยามใดๆ ทว่าความรักของพกายกับเดือนนั้นเนี่ยอาจจะผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยค่ะ ขณะที่ความรักของภูเมฆกับพกายเนี่ยก็เป็นความรักที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ถูกต้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักของเดือน หรือความรักของภูเมฆต่างก็มีจุดศูนย์กลางร่วมกันก็คือความสุขของพกายค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ PrengPran ชอบมากๆก็คือ บทเรียนจากความรักของพกายกับเดือนค่ะ เมื่อพกายได้ย้อนกลับไปสัมผัสในอดีต เขาไม่ได้แค่พบเดือน แต่ว่าเขาได้พบตัวเองในอดีต ก็คือส่วนที่เคยหลงลืม ความกลัว ความอ่อนโยน และความรักที่ไม่กล้าเอ่ย นอกจากนี้แล้วนะคะ บทเรียนความรักของพกายกับเดือนเนี่ย ก็ยังสอนให้ PrengPran รู้ว่า ความรักแท้ไม่จำเป็นต้องมีตอนจบแบบคู่กันค่ะ แค่เพียงได้รู้ว่าเราเคยมีใครอยู่ในใจอย่างหมดหัวใจ เท่านั้นก็พอแล้ว จุดเด่นอีกเรื่องของนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้สัญลักษณ์ของพระจันทร์และดวงดาวค่ะ เนื่องจากตัวเอกของเรื่องใน part อดีตเนี่ยคือพกายกับดารันภพใช่ไหมคะ PrengPran ก็เลยอยากจะขอกล่าวถึงสัญลักษณ์ของพระจันทร์และดวงดาวเสียหน่อยค่ะ เดือนในชื่อเรื่องเนี่ยก็จะมีความหมายถึงทั้งตัวละครแล้วก็พระจันทร์จริงๆนะคะ พระจันทร์เนี่ยก็คือสิ่งที่สวยแต่ไกล เป็นแสงที่ยังคงอยู่แม้ดวงอาทิตย์จะจากไป แล้วก็เป็นความทรงจำที่ค้างฟ้าเหมือนความรู้สึกที่พกายมีต่อเดือน ดังนั้นดั่งเดือนค้างฟ้าค่ะ ก็คือภาพแทนของความรักที่งดงามแต่ไม่สมบูรณ์ แต่แม้มันจะไม่สมบูรณ์ มันก็ยังอยู่ มันทำให้PrengPranเข้าใจว่า แม้ความรักจะจบในห้วงเวลาหนึ่ง แต่หัวใจที่ยังรักจะยังทำให้พกายเห็นเดือนในฟ้าเดิมได้เสมอค่ะ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราเคยรักใครสักคนค่ะ แม้ว่าเราสองเนี่ยจะพรากจากกันไปด้วยสาเหตุใดก็ตาม แต่ต่อให้เวลาผ่านไป เขาคนนั้นก็จะยังอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ ไม่เคยลืมค่ะ สำหรับพกายผู้เขียนก็ระบุชัดอยู่ค่ะว่า แปลว่าดวงดาว แต่ว่าสำหรับPrengPranแล้วพกายเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ในฐานะผู้ส่องแสงสะท้อนของเดือน แม้ว่าเขาจะไม่ใช่แสงจันทร์เอง แต่ว่าเขาเป็นผู้รับแสงของจันทร์ แล้วก็สะท้อนมันออกมาในอีกยุคหนึ่งค่ะ แม้เวลาจะพาเดือนจากไป แต่ว่าแสงของเดือนนั้นยังสะท้อนอยู่ในสายตาของพกายเสมอค่ะ กล่าวก็คือพกายเนี่ยเป็นตัวแทนของการจดจำ เขาเป็นคนที่ทำให้เดือนยังคงอยู่ได้ในโลกปัจจุบัน ดังนั้นพกายเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่หลงไปในอดีต แต่ว่าเขาเป็นสะพานแห่งเวลาที่ทำให้ความทรงจำอันงดงามยังคงอยู่ต่อไปค่ะ สำหรับคำคมข้อคิดดีๆในนิยายนะคะ ในนิยายเรื่องนี้ก็มีประโยคที่ทัชใจPrengPranอยู่หลายๆตอนค่ะ PrengPranก็จะขอยกตัวอย่างมาสักเล็กน้อยพอเป็นน้ำจิ้มนะคะ อย่างเช่น ถ้าชาติหน้ามีจริง คุณคิดว่าคุณจะจำผมได้หรือ แต่ถึงวันนั้นคุณลืมผม ผมก็จะทำทุกวิถีทางให้คุณจำผมให้ได้ ไม่ว่าจะชาติหน้าหรือชาติไหนๆก็ตาม ความรักมีได้หลายรูปแบบ มีทั้งผ่านมาเพื่อพบ ผ่านมาเพื่อจาก และผ่านมาเพื่อเรียนรู้ แต่ไม่ว่าจะรูปแบบไหน สุดท้ายขึ้นชื่อว่ารัก แสดงว่าอย่างน้อยเราก็เคยมีความสุขกับมัน ถ้ามัวแต่รำพึงถึงอดีตความหลัง ไม่ช้าปัจจุบันก็จากหาย ถ้ามัวพะวงกับอนาคตข้างหน้า ก็อย่าลืมว่าขณะเดียวกัน ปัจจุบันกำลังถดถอยไปเป็นอดีต และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของดั่งเดือนค้างฟ้าค่ะ ความรู้สึกหลังอ่าน สำหรับ PrengPran ดั่งเดือนค้างฟ้า มันไม่ใช่แค่นิยายวาย แต่เป็นงานวรรณกรรมที่จะพาเราไปเรียนรู้กับเวลา ความทรงจำ และความหมายของการมีชีวิตอยู่ในหัวใจของใครสักคน ภาษาในนิยายเรื่องนี้งดงาม บรรยากาศละเมียด และตัวละครก็มีเลือดเนื้อค่ะ มันเป็นเรื่องรักที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบแนววายลึกซึ้ง ดราม่า มีบรรยากาศย้อนยุค และภาษาสวยระดับวรรณกรรม ถ้าเพื่อนๆเป็นคนชอบอะไรแบบนี้ก็ต้องไม่พลาดนะคะ และนี่เป็นอีกหนึ่งนิยายที่ PrengPran อยากจะให้มีผู้จัดนำไปสร้างเป็นซีรีส์จากใจจริงค่ะ และถ้ามีวันนั้นเกิดขึ้นจริงๆ PrengPran ก็จะขอเป็นกลุ่มคนแรกๆที่ตามสนับสนุนซีรีส์จากนิยายเรื่องนี้อย่างสุดหัวใจค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป หากต้องการให้ PrengPran รีวิวนิยายเรื่องไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอให้สัปดาห์ต่อไปนี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของเพื่อนๆทุกคนค่ะ